何もかも壊れた世界でわけもわからないままに触れた優しさがまた怖くて、穴の開いた心の隙間埋めてくれる人は君なの。選んで Better Life。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นข้อมูลตัวละครภาค 4 อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือมาเรียนั่นเอง มาเรียตัวนี้จะเป็นของจักรวาลหลักไม่ใช่มาเรียจากจักรวาลภาคเกม ภาคอารุสุอินสตอร์นะครับ ถือว่าแยกเป็นคนละตัวกันนะ มาเรียที่จะออกมาในภาค 4 นี้ มีรูปร่างและพลังเป็นอย่างไรก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ AI ของยานฟลัสซินัสรหัสเรียกขาน MARIA มาเรีย สัดส่วนหน้าอก 84 เอว 58 สะโพก 85 ส่วนสูง 158 เซนติเมตร สถานะเป็นเซเลเทียม status ความแข็งแกร่ง 99 ความสมดุล 102 พลังวิญญาณ 178 ความเร็ว 107 สติปัญญา 121 ความสามารถของเธอนั้นสามารถควบคุมยานฟลัสซินัสได้ทั้งลำ ควบคุมการติดต่อสื่อสารแบบไร้สายได้ แฮกระบบคอมพิวเตอร์ได้ เป็น AI ที่โคตรฉลาดล้ำเหนือกว่าปัญญาของมนุษย์ และยังเป็นคนคิดตัวเลือก 3 ข้อสำหรับจีบภูตให้ชิโดด้วย คนที่คอยช่วยเหลือในการเลือกคำตอบสำหรับจีบภูตก็คือมาเรียคนนี้นั่นแหละที่เป็นคนคิดค้นคำตอบขึ้นมา โดยเธอจะควบคุมยานฟลัสซินัสจนเป็นอาวุธทำลายล้างที่น่ากลัวเลยทีเดียวนะ มาดูความสามารถของยานฟลัสซินัสกันนะครับ เริ่มจากยานลำแรกฟลัสซินัสมีสมาชิกและลูกเรือประมาณนี้ กัปตันยานอิซึกะโคโทริ รองกัปตันคานาสกิเคียวเฮ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์มุราซาเมะเรเนะ ลูกเรือคาวาโกเอะเคียวจิ มิกิโมโตะมาซาโอมิ ชิซากิ มินาโกะ นาคันสึกาวะ มุเนจิกะ มิโนวะ โอซึเอะ AI ของฟลัสซินัสมาเรีย และเจ้าหน้าที่วิเคราะห์คนใหม่ฮอนโจเนีย อาวุธของยานฟลัสซินัสสามารถปล่อยกล้องทำงานอิสระออกไปฉายภาพข้างนอกได้ และสามารถปล่อยอินโฟเลียม AR008 ถึง AR009 ออกไปนอกตัวยานได้ รูปร่างของมันจะเหมือนใบไม้ที่อยู่ข้างหลังยานฟลัสซินัส มีความสามารถดังนี้ 1. สามารถทำให้ยานล่องหนได้ 2. สามารถสร้างอาณาเขตอิสระเป็น barrier สะท้อนลำแสงได้ 3. สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นระเบิดได้ 4. สามารถยิงลำแสงเลเซอร์ออกจากอินโฟเลียมได้ ความสามารถของปืนใหญ่หลัก สามารถยิงลำแสงพลังเวทออกจากปากกระบอกปืนใหญ่ได้ และพลังปืนใหญ่พลังภูตกึ่งเนวเป็นการยิงปืนใหญ่ที่ต้องใช้พลังภูตของโคโทริ โดยการประกอบทูตสวรรค์คาไมเอลเข้ากับฟลัสซินัสเพื่อยิงปืนใหญ่ทำลายล้างออกไปนั่นเอง ยานลำที่2 ฟลัสซินัส EX Cercier มีรูปร่างที่ต่างจากเดิม และรวดเร็วกว่าฟลัสซินัสรุ่นแรก ข้อเสียของรุ่นแรกคือเคลื่อนที่ได้ช้ามาก แต่รุ่นที่ 2 ได้เอาต้นแบบของเกเทียยานของ DEM มาดัดแปลงให้แรงกว่าเดิม จนสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น จนบินไปถึงอวกาศได้ และยังใช้พลังพูดของเซเลทุกคนในการเคลื่อนที่ด้วยการว้าไปมาแบบเกเทียได้ด้วย เป็นความสามารถสุดโกงของยานรุ่นใหม่เลยก็ว่าได้ และเนื่องจากมาเรียไม่มีร่างกายเลยใช้ลาซิเอลของเนียในการสร้างร่างกายขึ้นมา เป็นความสามารถเดียวกันกับเบลเซบัฟที่สร้างนิเบลคอขึ้นมา แต่คราวนี้เอาลาซิเอลใช้กระดาษมาสร้างมาเรียขึ้นมาและเพิ่มจำนวนได้ไร้ขีดจำกัด ไม่มีวันตาย ไม่โดน damage อะไรทั้งนั้น เป็น AI ที่ OP เอามากๆ และหลังจากเนียเสียพลังพูดไป เธอก็ได้หุ่นยนต์ที่เป็นร่างกายของมาเรียรูปร่างหน้าตาเหมือนมาเรียทุกประการ และเธอก็ย้าย AI เข้าไปสิงหุ่นตัวนั้น และสามารถขยับร่างกายได้เหมือนมนุษย์ปกตินั่นเองนะ เธอมักจะไปช่วยคิโดทำกับข้าวเช้าอยู่เสมอ เหมือนเป็นภรรยายังไงอย่างนั้นเลย ชอบเรียกคิโดว่าคุณคะ ดูแลเหมือนเป็นสามีของตัวเอง เธอเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าเอเลออดทำการสร้าง AI สำหรับยานฟลัสซินัสขึ้นมา และอดีตต่างๆ ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วครับผม ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ข้อมูลของมาเรียของจักรวาลหลักก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับผมค่อนข้างน้อยมากๆเลย ส่วนการปรากฏตัวของนางจะออกมาในรูปแบบไหนในภาค 4 ผมจะไม่ spoil มากกว่านี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ รอไปดูในเรื่องเองจะดีกว่านะครับผมสำหรับภาค 4 จะฉายเดือนเมษายนปีนี้นั่นเองนะครับ รอชมกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้ออกมาได้อีก ก็สามารถ donate มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ